ครับอันนี้ก็เป็นสแตนเล่นะครับอย่างที่ผมบอกอันนี้ก็ต่อเติมมาเช่นกันนะครับเนี่ยทำให้ดูน่าใช้ มันก็ดูดีนะตรงนี้สแตนเล่ตรงนี้ก็ คิดว่าหลายท่านก็มีกันอยู่แล้วนะครับสแตนเล่ก็เป็นที่นิยมนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้วันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเสริมสำหรับพวกโต๊ะเลื่อยหรือว่า รุ่นที่เรียกว่าท่านชื่นชอบในท้องตลาดก็คือพวก Dewalt หรือว่าสแตนเล่เนี่ยแหละครับพวกรั้วตัดวันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมที่เป็นรั้วตัดแต่ว่ารั้วตัดเนี่ยบางทีมันจะดูอาอาจจะ เรียกว่ายังดูเล็กหรือว่าเบาบางไปแต่วันนี้เรามีคลิปดีๆนะครับสำหรับท่านที่อยากเอาไปเสริมแล้วกันนะครับให้เครื่องมือของท่านนั้นทำงานง่ายขึ้นเดี๋ยวไปดูในคลิปไปเลยครับ ครับเรามีตัวล้อช่วยยกอย่างเงี้ยตัวนี้ชุดหนึ่งสี่ตัวนะครับ ก็ ช่วยได้เยอะเลยนะครับนี่ฮะเวลานั้นท่านก็เหยียบก็ได้ครับ พับแล้วเหยียบมันจะกระดกลอยขึ้นมานะครับ อ่ะกระดกครับ ปึ๊กน่านะฮะท่านเหยียบเอาก็ได้นะครับ อ่าฮะเนี่ยฮะทางนี้มันจะเลื่อนได้แล้วเห็นไหมฮะ อ่ะเราไปเลื่อนทางนี้ครับ ครับเหยียบปึ๊กอ่าพอเหยียบมันจะกระดกขึ้นมานะครับ ท่านก็เลื่อนได้ง่ายแล้ว นะครับตัวนี้เป็น โต๊ะงานไม้ที่เป็นลักษณะ ติดเลื่อย ตัว Dewalt ได้เลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ มีลิ้นชักให้ด้วยนะครับ เป็นลูกปืนสองตอนนะครับสามก็คือสามช่วงแหละครับ จะดึงได้สุดเลย นะฮะลื่นนิ่มนวลนะครับ มือจับที่เป็นสแตนเลสด้วยนะครับนี่ไม่อาจเบิดนะครับมีปากกา ให้แล้วฝั่งนู้นก็ติดเราเตอร์ได้นะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ย เคยรีวิวแล้วเขาก็จะเหมือนข้อดีของเขาคือเลื่อนสไลด์ออกไปได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ รั้วซอยดีแต่ว่ารั้วตัด รั้วตัดนี่มันยัง ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับมันดูความก้องแกงอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันที่รั้วตัดของเจ้า Dewalt รุ่นนี้ว่าท่านจะปรับปรุงอะไรได้บ้างนะครับมันดูความเรียกว่ามันไม่สมรรถนะยังไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่ผมก็เลยมีตัวนี้ครับ ตัวไกด์ที่เป็นลักษณะไส้ของเขาเนี่ยนะครับผมเรียกภาษาไทยแล้วกันนะครับไส้ที่สอดเข้าไป ขนาดเดียวกันเลยนะครับสอดเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยฮะ วิ่งเข้าไปในรางเนี้ย ขนาดเดียวกันเป๊ะนะครับผมมีไส้ตรงนี้นะครับให้เลือกความยาวเนี่ยถ้าเกิดท่านจะตัดยาวๆดึงสไลด์ออกมาเยอะๆได้ก็ก็ใส่ไส้ตัวนี้เข้าไปตัวนี้ได้นะครับไส้มีให้เลือก ก็ที่เว็บไซต์ของเรานะครับเข้ามาเนี่ยฮะยาวฮะเนี่ยฮะเผื่อท่านต้องการดึงหรือบางท่านใส่ไส้คู่เลย ดึงไปรั้วตัดคู่เลยก็ได้จะเป็นตัวนี้นะครับตัวรางอันนี้ผมก็มีจำหน่ายแยกความยาวก็มีหลายขนาดนะฮะมีเป็นเมตรก็มีแปดสิบเซนก็มีนะครับตัวนี้ก็มีให้ยึดเป็นระยะระยะไปนะครับตัวนี้ก็นะฮะรูตรงนี้อันนี้สามสิบมิลนะครับหรือว่าสามเซนติเมตรนะครับตรงนี้นะครับส่วนไส้ตรงนี้นะครับ ไส้ตัวนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับไส้ตรงนี้นะฮะ มันจะขนาดเดียวกันก็คือจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ตรงเนี้ย นะฮะไส้นะครับ ทีนี้พอเราถ้าเราจะฝังบนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเราจะไปฝังบนโต๊ะก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการฝังลงไปถ้าเกิดท่านมีราง ที แท็ก ตัวนี้นะครับ ตีร่องฝัง แต่ถ้าท่านแต่ถ้าเป็นตัว Dewalt นะครับ รุ่นที่เป็น ทุกรุ่นนะครับ เขาจะ เป็น Dewalt หรือว่า Stanley เนี่ยรางตัวนี้วิ่งก็ไส้ตัวนี้วิ่งได้ แต่ตัวนี้ข้อดีคือมันจะมีปีกด้วยไม่ให้กระดกกระดกไม่ได้นะครับเนี่ยฮะมันจะมีตรงปลายนี่ฮะมันจะไม่กระดกนะครับ มันจะมีตัวลูกปืนตรงนี้เหมือนลูกปืนนี้เป็นบ่า วิ่งเข้าไปในร่องนี้ด้วยนะครับอ่าทีนี้ สิ่งที่ผมอ่าประยุกต์ขึ้นมานะครับสำหรับแทนตัว ตัวรางที่เป็นไมเตอร์ หรือว่าตัว รั้วตัดของเขานะครับ ผมก็ทำตัวนี้ขึ้นมานะฮะมันจะดูดีมีมาตรฐานขึ้นมาเลยนะครับ ไส้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นไส้ของเขาอ่านะครับ ตรงนี้สามารถถอดได้นะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกนะฮะล็อกกันกระดกนะครับ เอาครับพอเราใส่เข้าไป ก็คือเป็นรั้วตัดแล้วมีความ แม่นยำขึ้นหรือว่าเนี่ยฮะมันจะ smooth ขึ้นเห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ข้อดีคือ เราไปวางนะครับ มันมีตัวเนี้ยวิ่งเข้าไปใน อ่ารางตัวนี้ได้อีกทีรางตัวนี้นะครับ นอกจากเราจะทำเป็นไส้วิ่งแล้ว เราจะทำเป็นรั้วตัดก็ได้เนี่ยข้างบน พอรั้วตัดเสร็จตรงนี้ฮะรุ่นเนี้ย stopper รุ่นเนี้ยเขาวิ่งเข้าไปไส้นี้ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือรางตัวนี้อ่าเวลาวิ่งเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถแปลงเป็นตัว stopper นะครับสำหรับ รางตัดอันนี้ใช้กับตัวตัดองศาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเนี่ยฮะรั้วตัดของเลื่อยนี่ก็ได้แล้วก็ขยับ เลื่อนนะครับ ขยับเลื่อนได้ นะฮะเบาลื่นดีนะครับ ตรงนี้ขยับ แต่ผมไม่มีสเกลแล้วครับแต่วัดครั้งเดียวแล้วก็ให้ได้เป๊ะแล้วก็ทำทำสัญลักษณ์ไว้ เงี้ยนะครับล็อกอ่ะอย่างเงี้ย ตัดก็ว่าไปเลื่อน ถ้าท่านอยากได้ยาว เพราะว่าไอ้รางตัวนี้มันสามารถนี่ผมตัดให้สั้นจริงๆถ้าก็วางให้เต็มนี่เลยก็ได้นะฮะ วางเต็มไปหรือจะไม้เต็มแล้วยึดแล้วก็เลื่อนไปนะครับเนี่ยฮะ ก็ทำได้หมดนะครับ ถ้าท่านอยากจะทำงานที่เปิดเปิดผมว่าเปิดภาพปิจบูไว้ฮะ ก็เลื่อนล็อกเนี่ยมันสะดวกดีนะผมว่าผมไม่ค่อยได้ออกคลิปประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางที accessory มันเยอะมาก แต่ว่าผม ผมว่า คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ท่านชอบกันนะครับทำ accessory เสริมเนี่ยเผื่อมันปิดข้อด้อยแล้วกันนะครับ เพราะเรา Thai Carpenter เราต้องการให้เกิดความเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในเครื่องเครื่องมือของท่านทุกทุกแบรนด์นะครับ เราไม่ได้เลือกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับ นี่ได้ ตรงนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ เป็นชุดเป็นเซตอย่างเงี้ยเราก็มีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เป็นรั้วตัดเลยโดยตรงเลยนะครับรั้วตัดนี้จะเป็น รั้ว รั้วเต็มเลยตัว L นะครับเดี๋ยวให้ดูจะเป็นตัวนี้นะครับ
เนี่ยครับทีนะครับ
นะครับรั้วตัดจะเป็นอลูมิเนียมที่มีลักษณะ บึกบืนเลยตัวนี้สามนิ้วนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่า ท่านจะใช้แค่เนี่ยตัวนี้ผมก็ใช้เป็นไม้ธรรมดานะครับ นะฮะ วางก็ง่ายนะฮะยึดเข้าไปนะครับใส่ตรงนี้ให้ได้สามเซนนะครับเอายาวเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วตัวนี้ยึดตัวนี้ก็เป็น stopper นะฮะง่ายๆเลยสำหรับท่านที่จะไป modify นะครับใส่เข้าไป ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านจะเลือกใช้สำเร็จรูปหรือจะทำเองได้ทั้งนั้นตัวนี้ปรับองศาได้นะครับ อ่าแล้วก็ล็อก เพราะตรงนี้ตรงไส้ตรงนี้นะครับ เขามีตัว เขาเรียกว่าเขาตามเกลียวไว้นะครับ เอ็ม ห้า อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะตามร่องแล้วตรงนี้ข้อดีคือ เขาสามารถเบ่งให้มันฟิตกับรูหรือว่า zero clearance ได้คือว่าบางทีมันให้ตัวก๊อกแก๊กตัวนี้ฮะบีบอัดเข้าไปนะครับบีบอัดเข้าไปมันจะเบ่งออกมามันจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับตรงนี้ ก็เคยอธิบายแล้วนะครับตรงนี้ นะฮะอันนี้ท่านก็สามารถเอาไปใช้กับรั้ว รั้วตัดของท่านได้นะครับนะฮะ มันก็จะมีความมาตรฐานขึ้นมานะครับหรือท่านจะเอายาวขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยฮะ ยาวขึ้นบางทีเนี่ยฮะตัดไม้ยาวๆนะครับหรือว่าบางท่านใส่คู่เลยก็ได้นะฮะนะครับเสร็จแล้ว ท่านก็อาจจะเป็นไม้ก็ได้ครับเนี่ยฮะ ท่านก็ยึดลงไป อ่าหรือว่ายึดแบบนี้แต่ว่าเวลาตัดใบเลื่อยมันจะมาโดนตรงนี้นะครับท่านก็อย่าให้มันขาดหรือว่าท่านอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นไม้นะครับตรงนี้ก็มีเกลียวนะครับท่านก็ทำแป้นใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอย่างเงี้ยฮะหรือว่าท่านจริงๆวิ่งไปอย่างนี้ ถ้ายึดให้มั่นคงนะครับแป้นไม้เลยก็ได้ นะคราวนี้เวลารั้วตัด นะฮะท่านดึงท่านดึงออกมาโอ้โหอันนี้หกสิบเซนได้แน่ๆนะครับเนี่ยฮะ ดึงออกมาตัด อันนี้มันจะมีความเสถียรนะครับตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ดึงตัดได้เลยนะครับอ่าท่านสามารถประยุกต์ได้นะครับท่านที่ มีโต๊ะเลื่อยของรุ่น ตัว Dewalt อยู่แล้วนะก็ใส่ได้เลยครับ แล้วก็อย่างที่ผมทำเนี่ยครับอ่าผมก็จะทำให้มันสะดวกกับท่านนะครับแล้วมี stopper ให้นะครับอย่างที่บอก มันดูยุ่งยากนิดนึงแต่ว่ามันเป็นนะฮะเนี่ยมี stopper เลื่อนไปอยากตัดไม้ยาวเท่าไหร่นะครับ นะฮะอันนี้ไม้ยาวเท่าไหร่เลื่อนไปมี stopper ตัวนี้นะครับชนตั้งตัดนะครับขยับเลื่อนนะครับหรือว่าตัดหัวไม้ทีนึงก่อนก็เปิดตัด เช้งไปแล้วเวลาตัดขนาดก็ชนอย่างนี้นะฮะเงี้ยหรือตัดให้มันพอดีก็ได้แล้วแต่เราบางทีสลับหรือว่าขยับตรงนี้ยังขยับได้นะเพราะมันเป็นตรงนี้เป็นเกียร์ปล่อยนะครับตรงนี้ฮะขยับได้อีกนะครับตรงนี้ขยับขยับรั้วไปได้อีกอ่าอันนี้ก็เป็นรั้วตัดสำเร็จรูปที่เราทำขึ้นมาแล้วก็มี stopper แต่ก็ยังไม่พอนะครับถ้าท่านอยากจะติดสเกลไปข้างหน้านะครับถ้าบอกว่าเอ้ยบางทีอยากจะติดสเกลมีฮะสเกลแล้วก็มันมีสติกเกอร์ให้ด้วยตัวนี้ยาวถึงสองเมตรนะครับแต่ความจริง อันนี้ก็อาจจะยาวไม่ต้องยาวขนาดนั้นนะฮะมันมีสเกลให้ด้วยนะครับเราก็มีจำหน่ายแยกเนี่ยสเกล อ่าก็แปะเข้าไปมันมีเทปนี่ฮะ เลขหนึ่งได้เท่าไหร่ก็หักทิ้งเลยถ้าท่านงานไม่เยอะมากเนี่ยฮะก็ใส่ตัด ผมว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านที่ ทำกับโต๊ะ DeWalt หรือว่าสแตนเล่นะฮะร่องตัวนี้ร่องเนี้ยแต่ว่าบอสใช้ไม่ได้ครับกับบอสมันคนละรุ่นกันนะครับ บอสจะร่องเล็กกว่านะครับแต่ว่าสแตนเล่กับ DeWalt เนี่ยร่องได้ครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งก็ได้ครับ เนี่ยครับมาถึงตัวนี้ก็ขออนุญาต บอกก่อนนะครับว่าเราก็มีอุปกรณ์ที่เป็นแบบนี้สำเร็จรูปเลยก็เนี่ยพันกว่าบาทนะครับพันหกรวมส่งเพราะว่าถ้าจริงๆถ้าเป็นแบรนด์ดังๆพวกสีฟ้าเขาอะโอ้โหหกเจ็ดพันนะครับขนาดอันนี้อันเดียวอย่างเงี้ยนะครับแต่ของผมนี่ก็พันหกหรือว่าอยากได้ยาวสั้นยังไงเดี๋ยวผมจะทำอ่าหลายๆชุดออกมานะครับพวกเนี้ยมันมีหลายชุดจริงๆทำได้หลายชุดมากๆเลยหรือว่าอยากให้สมบูรณ์แบบมากน้อยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมีจำหน่ายแล้วที่เว็บไซต์ของเราหรือว่าท่านจะซื้อ accessory ต่างๆนะครับตัว stopper ตัวไส้ตัวอ่าตัว tag ที่ตัว tag T-tag ตัวนี้นะครับหรือว่าเป็นตัวรางตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว stopper นะครับ stopper แบบนี้นะครับก็เราก็มีจำหน่ายให้อย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นจริงๆไส้ของเขาเนี่ยก็มีนะไส้ไส้เล็กๆที่วิ่งในเนี้ยอ่าจริงๆอ่ะมันมีมันไว้สำหรับเลื่อนแล้วล็อกทำรั้วพวกอ่าที่ท่านจะไปทำเป็นงานอะไรอ่ะงานที่ทำรั้วของ งานเจาะก็ได้นะนะครับเนี่ยฮะตรงนี้มันมีไส้วิ่งเข้าไปในนี้ได้นะครับเนี่ย รู้กล้องจะเห็นป่ะนะเนี่ยไส้วิ่งเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะ แล้วเราก็ทำตัวล็อกตัวอะไรเงี้ยมันยังมีลูกเล่นได้อีกนะตรงเนี้ยครับเนี่ยไส้ของมัน ก็ก็มีลูกเล่นให้เยอะเลยนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นสติ๊กเกอร์ อ่าสเกลก็มีนะครับอย่างเงี้ยมันมีลูกเล่นให้อีกนะครับครับหรือว่าจะเป็นเลื่อยรุ่นนี้ผมทำขึ้นมาใหม่ตัวเนี้ยเล็กๆราคาเบาๆติดเลื่อยเจ็ดนิ้วเข้าไปแต่ว่ามีความเขาเรียกว่ามีรั้วตัดแล้วก็ติด trimmer ได้อะไรได้เนี่ยผมว่าผมจะทำมาเนี่ยก็ออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้เพิ่มรหัสหรืออะไรราคาตรงนี้กะว่าจะเปิดสัก สมมุติว่า ไม่ถึง สองพัน นะสมมุติอย่างเงี้ยผมว่าท่านน่าจะชอบนะไม่รวมไม่หมายถึงว่าไม่รวมเลื่อยนะเนี่ย ผมว่าไม่ถึง สองพัน นะพันปลายๆแต่ว่ามีความเขาเรียกว่า ดูแล้วน่าใช้อะครับตรงนี้ผมติดฟอร์ไมก้านะมันจะได้ลื่นๆอย่างเงี้ยครับ อ่าและนี้ติด trimmer ได้งานสำหรับท่านที่เล็กๆอ่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับเนี่ยผมทำตัวรั้วรั้วตัดที่มีลักษณะ ทำฝังรางลงไปอย่างเงี้ยอ่าท่านอาจจะชอบนะครับอย่างนี้เป็นโต๊ะสแตนเล่นะครับโต๊ะเดิมๆของเขาทีนี้ผมก็ใส่ชุดเสริมเข้าไปใช่ไหมดูน่าใช้ไหมครับเนี่ยฮะ ใส่ชุดเสริมเข้าไปนี่ติดเราเตอร์ได้หรือว่ามีรั้วได้หรือว่าอีกอย่างก็รองรับด้วยไม้ไม่กระดกหรือว่าตรงนี้ทำให้มันเต็มไปหรือว่าท่านจะใส่ trimmer ชุดเราเตอร์ตรงนี้แค่นี้พอแล้วท่านจะ save งบหรือว่าอะไรก็ว่าไปตรงนี้อย่างอย่างสตาเล่เนี่ยผมทำมาให้เหมือนกันนะครับทุกแบรนด์เนี่ยผมพยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบทีนี้พอรั้วตัดเนี่ยเหมือนกันเขาจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กฮะถ้าท่านเคยใช้อ่าทีนี้ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวดูมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันเพราะว่าเขาจะมีตัวล็อกกันกระดกนะครับเพราะเขามีบ่าข้างในเนี่ยสตาเล่เนี่ยกับ Dewalt เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆกันเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อันนี้มันจะง่ายขึ้นเลยถ้าจะใส่สองฝั่งฝั่งไหนก็ได้เนี่ยฮะมันจะง่ายขึ้นแล้วก็มีรั้วตัดรั้วซอยอย่างเงี้ยครับมันจะดูมาตรฐานขึ้นไหมฮะถ้าท่านอยากได้เดี๋ยวผมมีชุดแบบนี้สำเร็จขายกันนะถ้าติดตามหรือท่านจะซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยไปก็ผมว่ามันก็ดูสวยนะอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ท่านอยากจะใช้ยังไงเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวถอดรั้วซอยออกนิดนึงอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น stopper จะเอายาวกว่านี้ก็ได้นะครับหมายถึงตัวนี้ฝากไปอย่างเงี้ยผมก็คลายล็อกนะครับอ่ะเนี้ย stopper เลื่อนเข้าไปตัดงานละเอียดงานอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะฮะตัดให้ขาดไปเลยก็ได้ครับตรงเนี้ย หรือถ้าตัวนี้ขยับได้ขยับหนีมานะครับตรงเนี้ย ก็ ผมออกแบบให้มันรู้สึกท่านได้ใช้งานได้คล่องแคล่วหรือว่าเขาเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วกันนะครับตรงนี้แล้วก็ดูดูปลอดภัยดีด้วยเห็นไหมชอบไหมฮะตรงนี้เลื่อนได้ติดสเกลยังได้นะครับผมมีเทปสเกลก็แปะหน้าเข้าไปอย่างเงี้ยยาวเท่าไหร่ก็ไปไหนไปกันฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านที่ชอบนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นโต๊ะ โต๊ะไม้เราเนี่ยครับแต่ว่าเราฝังรางทีแท็กลงไปเนี่ยฮะรางที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเราฝังลงไปเลยบนเนื้อไม้นะครับเสร็จแล้วตัวนี้เราก็เอาไส้ใส่นะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ติดเลื่อยอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ไส้เข้าไปเนี่ยฮะเหมือนกันหลักการเดียวกันเห็นไหมมันก็จะทำงานง่ายแล้วข้อดีคือมันมันสามารถ เขาเรียกว่า ตัดได้ลึกได้ถ้าเราตั้งเลื่อยไกลหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตั้งเลื่อยใกล้แต่เราขยับหมุนมาได้นะครับอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตัวพาไม้ได้ดีหรือว่าพาพวก trimmer ได้นะฮะ ฝังลงไปในรางนะครับบางที การใช้งานเนี่ยถ้าเราทำได้สะดวกมันก็ดีดีดีกับเราแล้วกันนะครับนะฮะ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับถ้าท่านชื่นชอบ กลุ่มงานไม้นะครับก็ติดตามเว็บไซต์ของเรา thaicarpenter.com เว็บไซต์ที่ทำให้เรื่องไม้เป็นเรื่องง่ายนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม